ว้าว อยากกินเค้กพอดี ขอบคุณสำหรับวันเกิดครับ วันที่ 28 ธันวาครับผมวันเกิดผม ขอบคุณมากครับผมจากลูกศิษย์ โอ้ ต้องดูหน่อยครับเบิ้งแน่เบิ้งแน่เบิ้งข้างใน เกิดมาชาตินี้บ่เคยได้กินเค้กวันเกิดเจ้าของจักเที่ย Happy Birthday สอง สองยังวะ29โอ้โหอายุ29ปีแล้วครับ29ขวบแล้วครับผมตายเฒ่ามาอีกแล้วแก่แล้วครับผม แหม เซอร์ไพรส์จริงๆเลยลูกศิษย์คนไหนไม่รู้ อีหยังบ่ฮู้ โอ้เมีดเมีด เมีดครับผม ตกใจว่านึกว่ามันซ่องเงิน เบิ่งหน้าตาเค้กแล้วครับผม ว้าว ของโปรด ขอบคุณครับ